นะอ่ะแล้วก็มาถึงรายการอีกหนึ่งรายการนะคะที่ทุกคนเนี่ยควรจะต้องติดตามเลยนั่นคือ Love Along นั่นเองนะคะก็อยู่คู่ True Inside ของเรามาสักระยะหนึ่งแล้วแล้วก็เป็นครั้งที่สองแล้วนะคะที่คุณชมพู่ก่อนบ่ายเนี่ยไปออกรายการเอ๊ะเขาจะมีการเปิดเผยเมนูรับอะไรหรือเปล่าไปติดตามค่ะ
ใช่ครับ
ครั้งที่สองแล้วนะคะสำหรับนักแสดงสาวอารมณ์ดีค่ะคุณชมพู่ก่อนบ่ายค่ะมาร่วมทำอาหารกับพิธีกรสาวสวยคุณอ๋อมสกาวใจในรายการ Love Strong ค่ะครั้งนี้เนี่ยเธอก็บอกว่าถึงแม้จะไม่ได้ช่วยอะไรมากแต่ก็ดีใจนะคะที่ได้กลับมาอีกครั้งและก็ถูกใจมากค่ะกับเมนูหมูผัดกิมจิเพราะว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยเป็นคนที่ชอบกินอาหารเกาหลีนะคะแต่ว่าไม่สามารถทานกิมจิเปล่าๆได้พอนำมาปรุงเป็นเมนูได้แบบนี้เนี่ยก็ถูกใจเลยละค่ะ
ก่อนบ่ายใช่ไหมมี เอฟ จี Family Gang ครั้งนี้ครั้งที่สองก็เหมือนไม่ได้ทำนะ ไม่ได้ช่วยอะไรเขาเลยอะ่ะ ได้แค่หั่นผักงูปลาปลาอืมรอกินอย่างเดียว วันนี้พี่อ๋อมทำเมนูหมูผัดกิมจิ เออเป็นเมนูที่เราชอบเหมือนกัน แต่ว่าอย่างที่บอกพี่อ๋อมไปว่าแปลกประหลาดว่าถ้าเป็นกิมจิเปล่าๆอ่ะกินไม่เป็น แต่เพราะมันมาอยู่ในราเมงหรือเอามาผัดเออกินได้ เทปนี้นะคะชมพู่เป็นแขกรับเชิญนะคะ Love Strong ของพี่อ๋อมนะคะ สนุกมากแล้วก็เพลินๆอัปเดตเรื่องความรักด้วย
ใครที่อยากทราบว่าเรื่องราวความรักครั้งใหม่ของสาวอารมณ์ดีคนนี้จะเป็นอย่างไรครับ สามารถติดตามได้ในรายการ Love Along วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนทางช่อง True Inside ของเรานี่เองครับ
ก็อย่าลืมละการติดตามและอาจจะไปทำทานกันเองก็ได้
ใช่ น่าทานมากๆเลยหมูผัดกิมจินะฮะ
ค่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งนะคะกลับมาค่ะกลับมาทำอีกครั้งแล้วนะคะกับซีรีส์นะคะเรื่อง My Sassy Girl นั่นเองที่ได้นักแสดงนำนะคะชาแทฮยอนค่ะแล้วก็วิกตอเรียนั่นเอง